ที่มีระบบระบายอากาศแต่ไม่มีแอร์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ที่นอนด้วยนะครับ ก็จะมีมุ้งจาก เอส ซี จี ด้วยนะครับ ก็แยกเป็นหญิงชายนะครับ นี่ครับทุกเตียงนะครับที่จะสามารถใช้พัดลม ตอนนี้ระดมทางท่านผอ.เกรียงไกรได้ทราบแล้วครับ ระดมมาเพื่อจะมาใช้ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา นะครับ ตลอดเวลายกเว้นเวลาทานข้าวซึ่งทานข้าวแยกกันนะครับ
เรื่องรักษาดูแลเป็นอย่างนี้ เรื่องครบหมดแล้วเกณฑ์ตอนนี้ ส่งให้หน่อยแล้วก็เอาตั้งเลยตั้ง
ทางซ้ายมือนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ขยะติดเชื้อขยะ
ออกเข้าคนคนนำเข้าไปทิ้ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตากนอนไม่ได้ น้ำหนัก
ครับในสำหรับอาหารนี่ก็จะมีสามมื้อ นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ของ คนไข้จะไม่เจอกัน
ไม่ได้ออก ผู้หญิงสองร้อยคนก็
มีวางโต๊ะแล้วก็วางไมโครเวฟไว้ให้ รวมทั้งอาหารการกินพวกอย่างชากาแฟ
คืนนี้เข้านะคืนนี้เข้าคืนนี้เข้าไม่เฮ้ยสมมติที่ว่าให้มันมีทุกมุมเลยก็เป็นสี่สี่มุมใช่ไหม
ก็ผมผมเข้าใจว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านชัยวุฒิเติมพัดลมแล้วก็ผมไม่ไม่ได้เข้ามาวัดแล้วก็รับคนไข้แล้วนะครับครับครับแต่ว่าให้ทิศทางลมมีทิศทางเดียวกันคือเปิดลมทางนี้วิ่งออกไปทางนู้น เป็น laminar flow เป็นทิศทางเดียวนะครับ ครับ
สี่ร้อยตรงนี้
ครับได้ได้
ได้สี่ร้อยนะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้กรุงเทพมหานครนะครับ โดย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองคือผมแล้วก็ท่านปลัดศิลปะสวยระวีแสงศูนย์แล้วก็ท่านรองที่ดูแลสำนักการแพทย์สำนักอนามัยผู้อำนวยการ สำนักการแพทย์แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล เวชการุณรัตน์นะครับแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนแม้กระทั่ง ทางท่านผู้อำนวยการสำนักการโยธาซึ่ง เป็นผู้มาบริหารจัดการมาจัดเตียงจัดอะไรให้นะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยจะรองรับได้ ผู้ป่วยโควิดได้ประมาณสี่ร้อยคนนะครับ ชายอาจจะเป็นสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หญิงสองร้อยห้าสิบชายอยู่ฝั่งนี้นะครับผู้หญิงอยู่ด้านโน้น เราจะมีห้องเก็บขยะติดเชื้อต่างๆเราเราทำตามหลักวิชาการ อย่างครบถ้วนเลยนะครับ สรุปได้ว่าเตียงสนามของเรานี่อันนี้เป็นแห่งที่สี่นะครับ แห่งแรกที่ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์สองร้อย รองรับได้สองร้อยเตียง ไม่ใช่ที่โรงพยาบาลนะอยู่ใกล้ๆอีก สอง สองร้อยเตียงเนี่ยมีคนใช้อยู่แล้วหนึ่งร้อย หกสิบ หกสิบหกเตียงหกสิบสี่เตียงเหลืออีกสามสิบหกเตียง แล้วก็ที่บางบอนเนี่ยจริงๆจะรับได้สองร้อยแต่นี้เราเปิดแค่ร้อยเดียวก่อนยังยังว่างอยู่ ที่ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน รองรับได้ห้าร้อยขณะนี้มี มีคนพัก รักษาอยู่แล้วประมาณสี่ร้อยแปดสิบยังเหลือยี่สิบเตียงซึ่ง พรุ่งนี้ เราจะเปิดอีกห้าร้อยเตียง ก็จะว่างอีกห้าร้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่ มีผู้บอกว่าเตียงไม่พอเนี่ยเรายินดีว่ายืนยันนะครับว่าเพียงพอนะครับเพียงพอและตามโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มีรักษาอีก อันนี้ในส่วนของแค่เตียงสนามนะครับ แล้วตามโรงพยาบาลทั้งสิบเอ็ดแห่งของเราก็ยังมีรองรับได้อีก สี่ห้า ยังรับได้อีกหลายร้อยคนพอสมควร ขณะนี้เนี่ย เตียงทั้งหมดของเราที่ ยังไม่ได้รวมตรงนี้นะเฟสแรกตามโรงพยาบาลเรารับได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าถ้าเป็นบางขุนเทียนด้วยก็ เพิ่มอีกห้าร้อยก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเรายังว่างอีกประมาณ เจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยเตียงนะครับ รวมทั้งตรงนี้ด้วย หรือไม่ต้องกังวลนะครับแล้วในส่วนโรงพยาบาลซึ่งเป็นเครือข่ายของกรุงเทพมหานครยังรองรับอีกประมาณ สองพันเก้าร้อย เตียง ซึ่งเพียงพอสำหรับจะรองรับ ถ้า มีคนร้องขอให้แจ้งมาเลยนะครับถ้าที่กระทรวงสาธารณสุขก็ไปแจ้งไปที่หนึ่งสามสามสาม หรือ หนึ่งสามสามศูนย์หรือหนึ่งหกหกแปดของสาธารณสุขครับถ้าของกรุงเทพมหานครหนึ่งหกหกเก้า ที่ศูนย์เอราวัณเนี่ยเราจะมีรถ รถของศูนย์เอราวัณของเราเนี่ยไปรับ ในกรณีที่แจ้งวัตถุประสงค์ว่าอยากจะมาพัก ตรงไหนเราหรือหรือถ้ากรณีที่ผู้ป่วยอยากจะเดินทางด้วย ขับรถเองได้อาการยังไม่หนักมากขับรถไปเลยนะแต่ขอให้ถามเราก่อนว่าตรงไหนว่าง ถ้าถ้าเขาจะขับไปเลยถ้าทีเดียวตามที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นบางแห่งมันเต็มแล้วก็จะทำให้เขาเสียเวลา ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะรับได้ทั้งหมดแล้วท่านปลัดกรุงเทพมหานครก็ได้สั่ง ทางเขตต่างๆสมมุติว่า อยู่เขต บางนา ป่วยติดโควิดรถเรา ambulance เราไปรับไม่ทันเนี่ยผู้อำนวยการเขตบางนาจะจัดรถของเขตเนี่ยรับเอามาส่งให้เลยท่านอยากไปอยู่ที่ไหนขอให้บอกนะครับ เตรียมความพร้อมของกรุงเทพมหานครอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เราได้รับนโยบายมาจากรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านสั่งการมาให้ดูแลพี่น้องประชาชนตามเทพมหานคร อย่าได้ให้ขาดตกบกพร่องนะครับเรายืนยันนะครับ ขอบคุณนะ
ผู้ว่าคะกรณีเนี้ย